สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ แล้วก็ถึงนาทีนะครับกับพรีเมียม แวนดีลีทเตอร์นะครับ ก็ได้ทำสักทีนะหลังจากผัดมาตั้งนานนะครับ ได้ลองได้เล่นสักทีนะ ก็ถือว่าโอเคแหละเหมือนกับที่คิดไว้เล่นได้เหมือนที่คิดไว้นะครับ ซึ่ง ของเก่ารัวๆเยอะๆเหมือนเดิมจุกๆนะ ซึ่งถ้าไม่มีใบไหนเดี๋ยวคุณพ่อจะ ใบไหนหายากหรือคิดว่าน่าจะหาไม่ได้กันเดี๋ยวคุณพ่อจะบอกใบที่ใส่แทนกันได้แล้วกันมานะครับ ก็ มาเริ่มกันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะ delete แล้วก็พรีเมียมด้วยไง ยาวทั้ง DG โซนทั้ง combo ทั้งการ์ดมันเยอะไปหมดเลยนะฮะ ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็นลูจินะครับ เป็นลูจิ V ก็ไล่ทับจั่วหนึ่ง ตามภาษาตัวเริ่มนะ ซึ่งถ้าไม่ชอบตัวนี้จะใส่เป็นตัวเริ่ม G 4 ใบเลยก็ได้ อย่างที่บอกนะครับ ใส่ตัวเริ่มเป็นลูจิ เพราะว่าใส่ตัวเริ่ม G ไว้ 3 ตัวนะ ก็อย่างที่บอกถ้า จะใส่เป็นตัวเริ่ม V ไอ้ตัวเริ่ม G 4 ก็เอาลูจิออก ใส่ตัวเริ่ม G ไว้ 3 ใบนะครับ ก็เป็นลูวิเจเกต0พลัง 5,000 skill auto ผู้เริ่มต้นก็ถูกเลยทับไหลลงช่อง rear ได้ อีก skill หนึ่ง เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ด และ Vanguard ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ เปิด top deck call ถ้าเป็นดีลีเตอร์ถ้าตัวที่ call มาติดดีลีเตอร์เอาตัวมันเข้า soul หงาย dam ก็ ใช้ง่ายเพิ่มบอร์ด ตอนที่เล่นท่าใหญ่นั่นเอง แล้วก็ยืน van หลักจะเป็นใครก็ได้ ซึ่ง deck นี้มันดีกว่า standard ตรงที่สามารถจะยืนเป็น เกรดอหรือเกออนเลยก็ได้ตั้งแต่ ride แรก ก็ พูดถึงเก ออนก่อน เพราะว่าเกออนมันสามารถเล่นเร็วได้ ขึ้นเกออนสามารถละมือของครบก็หวดเขาได้เลย ซึ่ง มันก็จะเล่นเหมือนกับ Delete Premium หรือ Delete G เก่านั่นแหละ ก็เป็นเกออนนะครับ เกต3ยืน13,000มี force skill Active Vanguard counter blast 2 retire เอ้ย retire เอ้ย counter blast 2 delete van ฝั่งตรงข้าม แล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อมันโจมตี hit van soul blast 1เอา rear คู่แข่งหนึ่งใบไปบายคว่ำนะฮะก็ เป็นตัวที่ delete ง่ายๆหนึ่งตัว เพราะว่า blast ตอนนี้มันไม่เหมือนกับกระป๋องเก่าแล้วที่มันต้องมีหนึ่ง blast ในการที่จะใช้ ถ้าลุกกระป๋องกับ delete ด้วยอีกก็อีกสัก blast 2 blast ซึ่งตอนนี้มันสามารถใช้เกรด C กระป๋องใหม่ก็ไม่ต้องใช้ blast เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอา blast มากดให้เกออนง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเครียดเรื่องใช้ blast เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะมันสามารถใช้ทั้งเกออนและเกดอนะครับ ก็ใส่เป็นเกดอไว้อีก 4 ใบ ก็คือขอให้มันขึ้นชื่อ ขึ้นเกรด3ติด delete อะอะไรก็ตามให้มันมี force อะเพราะว่ายังไงมันก็ stride ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเกรด3 ยืน 13,000 มี force นะครับ skill Continue Vanguard คู่ต่อสู้ไม่สามารถขยับขึ้นหน้าลงหลังใน rear guard ได้ก็ล็อกช่องไว้ ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ อีก skill หนึ่ง Vanguard auto นะครับ เมื่อเข้าสนาม counter blast 1 soul blast 1เอา rear คู่แข่ง1ใบใบคว่ำถ้าใน soul มีเกรด3อยู่ delete van คู่แข่งด้วย แล้วก็บวก cri 1ก็แถมให้อีก1 cri เป็นตัวที่จริงๆก็คือเก่งในการ ride 2ซึ่ง อย่างที่บอกนะพรีเมียมมันสามารถ ride แรกและ stride ได้ก็จะ ride 1 ride 2ก็ค่าเท่ากันแหละถ้าได้ stride ก่อนนะ แน่นอนนะครับ deck มันเป็น delete อ่ะมันก็ต้องเล่นกับไอหมอเนี่ยป๋องนะฮะกิเวน เกรด2พลัง 9,000 shield 5,000 นะครับ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ใช่ไหม เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี ถ้าเป็นการฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ เอา rear guard และหรือมือรวมกัน6ใบ ไป ลง drop แล้วก็ ลุก van ได้-1มันไม่บอกว่า van เป็น delete มันไม่บอกว่า van เป็นเกรเป็นนู่นเป็นนี่มันขอแค่ van ฝั่งตรงข้ามถูก delete และเราสามารถทิ้งมือหรือว่ากิน rear ครบ6ใบได้ ลุก van เลยได้-1เพราะฉะนั้นมันสามารถเล่นทั้งเกรด4เกรด3เลยเป็นตัวที่ ดีกว่าตัวกระป๋องเก่าแล้วมันไม่เสีย blast ด้วยแค่เสียมือแค่นั้นเองนะครับ อ่ะตัวนี้ปัญหา ซึ่งคุณพ่อคิดว่าถ้ามีจะดีสุดๆนะครับกับเป็น เอโวกัมปูนั่นเองนะครับ 9,000 shield 5,000 นะฮะ skill เมื่อลงสนาม counter blast 2หาการ์ดที่ติดดีลีทเตอร์1ใบที่เป็น เกรดอะไร ใครก็ได้ด้วยที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ลงช่อง rear ใช้ง่ายสุดๆก็คือหากระป๋องไม่หากระป๋องก็ไปหาตัว เริ่ม ไม่หาตัวเริ่มก็หา stand ซึ่งหา stand กับตัวเริ่มผมว่านำหาตัวเริ่มดีกว่าถ้ามีกระป๋องอยู่แล้วก็ไปหา stand เอ้ยถ้ามีตัวกระป๋องอยู่แล้วก็ไปหาตัวเริ่มเพื่อที่จะมาปูบอร์ดฟรี1ตัวทำให้ กินแล้วมันสามารถ call เพื่อนมาตีอีก wave หนึ่งได้นั่นเองซึ่งปัญหาคือไม่มีไอ้ตัวเนี้ยมันหายากมาก ถ้าไม่มีตัวเนี้ยคุณพ่อแนะนำว่าไปใส่ตัวห้าม stride ก็ได้เพราะว่าไม่มีตัวอื่นใส่แล้วไปใส่ ตัว ล็อกก็ได้ที่เป็นคู่เจียนที่เห็นมันฝั่งตรงข้ามลงสนามถ้าฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ล็อกหน้า1ใบก็ได้ หรือจะไปใส่ตัวที่ van ตีเอาการ์ดใน drop คู่แข่ง1ใบใบคว่ำ แล้วตัวมันจะบวก 1,000 ตามการ์ดในใบคว่ำ1ใบก็ได้ แล้วแต่ว่าถ้า combo ให้คุ้มจริงๆคือใส่ไอ้เจ้าก้ามปูเนี่ย3ตัวหรือ4ตัวด้วยซ้ำนะซึ่งผมว่าใส่ไป3ตัวก็พอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหาง่ายแหละ เกียรี่ เป็นเกียรี่ V นะครับ ก็มายืนต้นเกมขู่ฮิตเพราะว่าจะได้มือเพิ่ม1ใบ ถ้าเขาไม่มี rear หรือเอา rear เขาไปยิงง่ายๆ1ใบ เพราะว่ามันใช้ soul blast ที่ไม่ค่อยได้ใช้ใน deck นี้นะแทบจะไม่ได้ใช้ soul เลย ก็เป็น เกรด2พลังหมื่น shield 5,000นะครับ auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า เรามี rear ใช่ไหม ถ้าเรามี rear มากกว่าคู่แข่งตัวมันจะบวก 4,000 เป็นตีแถวข้าง 14,000 ได้ หรือ 24,000 ถ้าเหยียบ force อีก skill หนึ่ง Vanguard rear guard auto นะครับ เมื่อมันโจมตี hit van ฝั่งตรงข้าม soul blast 1เอา rear คู่แข่ง1ใบไปบายคว่ำหรือถ้าไม่บายคว่ำไม่ได้ก็ได้จั่วคืน1แทนคุ้มสุดนะครับ เอามายืน van ขู่ฮิตได้ต้นเกม เนี่ยหรอนะมันเป็นพรีเมียมนะฮะ ก็ต้องใส่ทิ้ง stride นั่นเอง ก็ใส่เป็นทิ้ง stride ดีลีทเตอร์นะครับ เพราะว่า G Zone คุณพ่อใส่เป็นดีลีทเตอร์สัก 80%ก็ใส่เป็นในนี่แหละง่ายดี แล้วมันปูบอร์ดได้ด้วยไง เพราะอย่างที่บอกนะ blast ของ deck เนี้ยมันเอามาให้ Vanguard ที่เป็นเกรด3ใช้ เอามาให้กามปูใช้ แล้วก็เอามาให้เนี่ยใช้ ก็บนมือสามารถทิ้ง stride ได้ แต่ว่าทิ้ง stride ได้แค่การที่ติดดีลีทเตอร์นะฮะ ไม่สามารถทิ้ง stride เป็นเมสยาได้นะ แล้วก็ skill หนึ่งมันถูกทิ้ง stride เป็นค่า cost ของการ stride ก็คือเพื่อถูกทิ้ง stride นั่นแหละ blast 1เอามันลง rear ได้ ก็จะเป็นบอร์ดฟรีเอามาให้กระป๋องกิน1ตัวนั่นเอง mechanic ตอนนั้นมันออกมาซับท่าเล่นกระป๋องนั่นแหละ ใช้เป็น PG Delete 4ใบนะ PG เกต1นะครับ ไม่ได้ใช้เป็น PG ดอ PG นะ เพราะว่า trigger มันค่อนข้างจะ fix แบบเต็มมากๆแบบไม่มีที่เบียดจะใส่ดอ PG ได้เลยใน deck นะครับ ก็จะเป็น Deleter PG Deleter ก็ skill PG เหมือนเดิมกะได้แต่ Delete อีก skill หนึ่งใน drop zone นะครับ สามารถเอามันไปบายคว่ำได้ ชี้หนึ่งตัวที่เป็น Deleter บวก 4,000 ใช่ไหม ใช่ ชี้ได้แต่ Deleter บวก 4,000 ก็เอามาบวกปั๊บพลังง่ายๆหนึ่งตัว ดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วมันติด Deleter ด้วย ฉุกเฉินยังไงขึ้นมาแบบจะตีปิดแล้วแล้ว stand กับตัวเริ่มมันไป เปิดคอเป็น PG ได้ก็ยังโอเค ก็ยังเอามาช่วยไล่หวดเขาได้นะฮะ ใบหาของเอามาเปลี่ยนมือนะ โอดรอสของเก่านะ ไม่ได้ภาค V นะ อันนี้เป็นภาค G นะฮะ 7,000พลัง 5,000 เอ้ย พลัง 7,000 shield 5,000 skill เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ให้ดีลีเตอร์ เอามันเข้า soul ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วสองแล้วก็เอาหลุมหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามไปบายคว่ำนะฮะ ก็ได้ใบคว่ำหลุมหนึ่งใบแล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้ทิ้งหนึ่งจั่วสอง แล้วก็ trigger คุณพ่อใช้เป็น cri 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 VSS 4ใบ ก็ยัด soul บวกหมื่นจั่ว ที่ฐานใหม่นั่นแหละ ใส่ stand 8นะครับ ก็จะเป็น stand เออร์ดี้ เมื่อลงห้อง rear ถ้า Vanguard ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่จั่วหนึ่ง กับ stand เปิดของ เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard สามารถเปิด top deck เอาหนึ่งใบมา call บวก5,000ก็ใส่แค่สองตัวนี้ แล้วก็ heal ก็ใส่เป็น heal ธรรมดา3แล้วก็ใส่เป็น heal ไง dam 1เผื่อใช้นะฮะ ก็หรือจะใส่เป็น PG ไอ heal นี่หมดเลย4ก็ได้แล้วแต่ชอบ ซึ่งบาง deck บางคนจะใส่เป็นคีหมดเลยก็ได้อีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่จะ เอาให้ตายนะฮะ ให้ตายง่ายๆก็จะใส่เป็นไม่ต้องใส่ฮิวก็ได้ แล้วแต่ชอบนะฮะ โอเค เมื่อถึง main deck หมดแล้วก็จะเป็น G Zone G Zone คุณพ่อใช้เป็น กูบอลเอเวอร์แลน3ใบ เพื่อในกรณีที่คุณไม่สามารถใช้ท่า delete ได้หรือไม่คุ้มที่จะ delete ก็คือมือไม่มีกระป๋อง มือไม่มีกระป๋อง ไม่มีตัวเล่นไม่มีอะไรเลย อาจจะ เอามาแค่ล็อกให้ฝั่งตรงข้ามช้าไป turn หนึ่ง ก็ได้ ก็ใส่ไว้3ใบเพื่อที่จะเอามาหงายตัวมันเอง แล้วก็ จบ turn ก็ยกไปใบคว่ำไม่ต้อง unlock เผื่อมันจะเป็นพวกบัตเตอร์เบดเผื่อมันเป็นพวก ตัวเล่นตัวใช้อะไรพวกนี้ อีกตัวหนึ่งก็เผื่อมาใช้อีกรอบหนึ่งได้ เผื่อในกรณีที่ยังไม่สามารถ delete ได้อีก ก็มาเช็ค3ได้ยัด soul จั่วอะไรไปเรื่อยๆ นั่นเองก็เป็นกูบันเอเวอร์แลนด์นะครับ skill คุณพ่อจะพูด skill ล่างก่อนละกัน Active Vanguard once per turn นะครับ soul blast 1หงาย G 1ใบ เลือก rear guard คู่แข่ง2ใบล็อกนะครับ แล้วก็ชี้แถวหน้าเราสี่แถวหน้าเรา3ตัว บวก 3,000 หรือ 2,000 2,000 ต่อการ์ดล็อก1ใบ อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง G Zone นะครับ ถ้ามีการ์ดตัวเนี้ยกูบอลเอเวอร์แลนด์เนี่ยหงายหน้าในช่อง G 2ใบ จะเปลี่ยนกฎจากการ unlock เป็นการถ้าจะ unlock จะเอาการ์ดนั้นไปบายคว่ำแทน ก็เป็น ถ้า เหมาะกับบาง deck จริงๆ อย่างแน่นอนแล้ว Royal Paladin Blaster Blade โดนไปซะ พวก ของที่มันขุดได้อย่าง ลูอาร์ต เอามา unlock แล้วก็เอาไปบายแต่ว่ามันล็อก deck มันใช้ได้แค่2ใบก็อาจจะมาขัดแข้งขัดขาในกรณีที่แบบต้นเกมที่เขาไม่สามารถถุม ritual ได้อะไรพวกนี้นะก็แกล้งเขาล็อก ritual ไปล็อกเก็ตหนึ่งไป แล้วก็จบ turn ก็ไปบายคว่ำไม่ต้องเล่น ซึ่งตัวเล่นหลักในการเล่นจริงๆของไอ deck เนี้ยมันคือตัวนี้นะฮะ RO ดาเวียน Active Vanguard once per turn นะครับหงายตัวมันเอง retire rear guard ที่ติด ดีลีทเตอร์ หนึ่งใบ ล็อกการ์ด เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ล็อก delete van ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ชี้ unit 2ตัวที่เป็น rear guard บวกตัวละ 2,000อ๋อไม่ใช่ แถวหน้าทั้งหมดบวกตัวละ 2,000 ตามตัวที่มันหงายอยู่ก็ stride แรกก็จะบวกได้แค่2,000 stride 2ก็จะบวกได้ 6,000 เลย แรงมากๆ แล้วก็มันเป็นตัวที่ delete ฟรีด้วย เป็น ตัวที่เอามาเล่นท่า delete นั่นแหละ ของไอ้เจ้า ไอ้กระป๋องนั่นแหละ ก็เป็นตัวหลักในการเล่นของ deck นั่นเองนะฮะ ในกรณีคุณ เผอิญว่า โอ้อะไรนะเกดอขึ้นทุก turn ตัวบายหลุมขึ้นทุก turn กด กูบอลได้ กดนู่นกดนี้ได้แล้วบายมันถึงพอดี และมันปิดไม่ลงทันทีก็รำคาญก็เล่นตัวนี้ไปก็ได้นะฮะ ก็เป็นใส่ไว้หนึ่งใบ X c o r นะครับ ก็เป็น Active Vanguard per turn G b 2 blast 1 retire rear guard ติด ดีลีทเตอร์ 1ใบ ถ้าฮาร์ดติด ดีลีทเตอร์ delete van คู่แข่ง แล้วก็เลือก ล็อกแถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบ เอาการ์ดคู่แข่งเลือกการ์ดหนึ่งใบใน drop zone ตัวเองไปใบคว่ำ แล้วก็ ถ้าจำนวน การ์ดใน damage zone คู่แข่งมี4ใบ หรือมากกว่า แล้วก็มีการ์ดในใบคว่ำ13ใบ ชนะเกมเลย ก็เป็นท่าฟลุก เพราะว่า deck นี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะใช้ท่าฟลุก มันเป็น deck ที่ทำมาเพื่อจะใช้ท่ากระป๋อง van ลุก ก็เอามาเผื่อใช้นั่นเอง หรือว่า ใช้ A cost จนหมดไปแล้ว ก็มาใช้เนี่ย blast 1 retire แล้วก็ delete van ยังได้อยู่ดีแล้วก็ล็อกตูดด้วย แล้วก็ฉุกเฉินอีกใบหนึ่งเป็นตัวนี้KOES KOEL Continue ถ้า Vanguard เราติด ดีลีทเตอร์ และการ์ดในมือเรามี1ใบหรือน้อยกว่า สามารถ stride โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost ได้ ก็สามารถ stride ฟรีได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost ถ้ามีมือ1ใบหรือต่ำกว่า อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn เลือก หงายการ์ดที่ติด ดีลีทเตอร์ 1ใบ แล้วก็ retire rear guard ที่ติด ดีลีทเตอร์ 2ใบ delete van ฝั่งตรงข้ามก็ มัน stride ฟรีแล้วมันสามารถหงาย G ได้แต่ว่ามันต้องกิน rear 2ก็มันไม่คุ้มแหละ แต่ว่า มันเอามาแค่ stride ฟรีและตี3 drive แค่นั้นแหละ แล้วเก็บมือไว้การ์ดฝั่งตรงข้าม ให้ไหวหรือแบบ การ์ดหมดมือแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้มันบุกมาจนมือหมด แล้วก็เช็ค3 drive มีมือแค่3ใบแล้วเราบอร์ดเต็ม บอร์ดเต็มปุ๊บ มือเหลือใบเดียวคุณก็ stride เนี่ยฟรีมาตี3 drive แล้วก็หวดข้างหวดข้าง เอ้ยข้างหวดข้างหวดจบได้แค่นี้ G guard ใส่ G guard ดีลีทเตอร์ใบเดียวนะ เพราะว่าคุณพ่อคิดว่ามันค่อนข้างใช้ยากนะ blast 1 soul 1เข้าช่อง guardian เลือกแถวหน้า3ใบ คู่แข่งลด 1,000 ต่อการ์ดที่ติดดีลีทเตอร์ใน vanguard rear guard และก็ G zone ก็ถ้าสามารถปูบอร์ดดีลีทเตอร์ได้6ใบก็จะลดไป 6,000 มีหงายหน้าใน G สัก2ใบก็จะลดไป 6 7 8 ลดแถวหน้าไป 8,000 ก็ตีไม่ฮิตตีไม่เข้า ตีฮิตตีไม่เข้าไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างใช้ยากแหละ มันต้องเป็น late game มากๆ แล้วถึงจะคุ้มนะ ก็ถ้าต้นเกมเขาก็คิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนเดิม ก็จะเป็น Cosmo Lead นะครับ เมื่อเข้าช่อง Guardian Counter Blast 1คู่แข่งเลือกล็อกตูด1ใบแล้วก็ตัวมันบวก 5,000 ตัดตัว boost 1ตัว ตัดตัวเล่น1ตัว แม็กเวลลอดไม่ใช่เดมอนแม็กเวล เมื่อเข้าช่อง Guardian เราล็อก1ตัว ผู้แข่งล็อกตูด1ตัวนะครับ แล้วก็บวก 5,000 อีกานกอะไรก็ตาม Destiny Guardian นะครับ ก็มันก็ช่อง Guardian unlock การ์ด2ใบตัวมันบวกหมื่นก็จะล็อกเอามาเล่นกับไอ้พวกนี้ก็ได้เนี่ยล็อกตูดตัวเองล็อกเราหนึ่งแล้วก็ล็อกปลดล็อกเราปลดล็อกตูดเขาหนึ่งตัวแล้วก็ บวกหมื่นไปแล้วง่ายๆ แล้วก็ใช้ G ไง G นะฮะ เมื่อเข้าช่อง Guardian G เบรกหนึ่งเมื่อช่อง Guardian นะครับไง G หนึ่งใบ counter blast หนึ่ง เราเลือกล็อกไม่เกินสาม ใช่ไหม ล็อก rear เราไม่เกินสามคู่แข่งเลือกล็อกตูดตามจำนวนที่เราล็อก สมมติเราล็อกสาม คู่ต่อสู้ก็ล็อกตูดสามใบ ถ้าคู่แข่งมีตูดแค่สองใบแล้วก็ล็อก rear เราสองตัวแล้วคู่แข่งก็เลือกล็อกตูดสองตัว ก็แล้วล็อกสองตัวปุ๊บแล้วก็ปาอีกใบหนึ่งเป็น Destiny ก็ล็อกของเราสองตัวบวกหมื่นก็จะเป็นท่ากัดแรงนะ ซึ่งใช้ฮิวสองใบ ใช้ในบางกรณีนะ ถ้ามันแบบคุ้มหน่อย แล้วก็มันจะเหลือที่สองใบคุณพ่อแนะนำว่าใส่เป็นสตาร์กกับ ไอ้ต้นกำเนิดก็ได้ง่ายๆสตาร์กตอนนี้หาง่ายแล้วกล่อง 59 บาทมีก็ลองไปหาดูก็ใช้คู่กับเกออนไม่ใช่ ใช้คู่กับเกดอ blast หนึ่ง soul หนึ่ง delete แล้วก็ ultimate strike blast สอง ตีสามรอบหนึ่งสองสาม van มันข้ามถูก delete อยู่ ก็ วิธีเล่นมาดูวิธีเล่นกันนะครับ วิธีเล่นคือ deck นี้ก็คือ ดีลีทเตอร์ ดีลีทเตอร์ GDD นี่แหละ ไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะ ขึ้นหนึ่งก็อะไรก็ได้แหละ มันมีอยู่แค่สามตัวเลือกอะ่ะ ก็อาจจะเป็น ทิ้ง stride ก็ได้ แล้วก็จั่วหนึ่ง แล้วก็ดูว่าถ้ามือคุณไม่มีของเล่นเลย อะไรพวกนี้นะ คุณก็อาจจะเอาไอ้นี่มาต่อตูดเพื่อที่จะเปลี่ยนมือเอาของเล่นก็ได้อะก็ ตียัด soul ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็จั่วสองเพื่อที่เอาของเล่นขึ้นมือ แล้วก็ขึ้น turn สอง ขึ้น turn สองปุ๊บก็แนะนำว่าให้ ride เป็นถ้าเลือกได้ก็จะเป็นเกียรี่ ถ้าเลือกไม่ได้ก็ ride ไปเถอะ อ่ะเกียรี่มา ถ้ามีไอเนี่ยอีก หรือจะมารอตอนนี้ก็ได้เพราะว่าบัตรของข้าอาจจะมีการ์ดทิ้ง แล้วแต่โอกาสก็ตี hit มี skill แค่เนี้ยเอามาขู่ hit มี skill ถ้า hit ก็ soul blast หนึ่ง เอาไปบายคว่ำหรือถ้าไม่บายคว่ำไม่ได้ก็จั่วหนึ่ง ขึ้นสามคราวนี้ของสนุกจะอยู่ที่ตอนนี้นะครับ ก็ ขึ้นสามสมมติขึ้นเป็นเกดอ เมื่อกี้เราได้เริ่มทีหลังเนาะก็ ฟอร์สดีลิเตอร์พรีเมียมฟอร์สข้าง เพราะ van ยังไงก็ stride อยู่แล้ว แล้วก็ stride generation stride เป็นคนนี้ ไอคุณพ่อจะไม่พูดถึงกูบอลนะ เพราะว่ากูบอลมันเป็นท่าฉุกเฉิน ก็ใช้ตอนไหนก็ได้ ตอนที่มัน delete ไม่ได้อะคือ combo delete ก็คือทำ combo delete ให้ดูอย่างเดียวนะ ไม่ combo ไอ้นั่นให้ดูนะ ไอ้เจ้า กูบอลนะครับ ก็ แค่นี้คุณก็มาปูบอร์ดให้ครบถ้วนกระบวนความไปก่อน ข้างหนึ่งอาจจะเป็นป่อง เพราะป่องมันต้องตีหลังเพราะฉะนั้นป่องมันจะยืนบนฟอร์สอยู่แล้ว อีกข้างหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ สมมติเมื่อกี้ stride blast หนึ่งเอามาลง rear ด้วย ลงไหนก็ได้ลงนี่ก็ได้ลงไปเถอะลงไป แล้วก็แถวหน้าอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น ไม่รู้ไม่มีอะไรแล้วอาจจะเป็นนี่ก็ได้ อ่ะกด skill van ครับ ไงตัวมันเอง delete เอ้ย retire ไงตัวมันเอง delete ได้แบบตรงข้ามบวก 2,000 2,000 2,000 เพราะว่ามีหงายตัวเดียว แค่นี้ van มันเข้าตัว delete แล้วมือคนส่วนใหญ่จะเป็น ไอ้พวกเนี้ยอยู่บนมือ ไม่ก็ตัวเริ่ม หลังจากพวกไอ้พวกเนี้ยมันต้องเล่นไอ้ตัวเริ่มเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้สองตัวสามสองตัวเนี้ยมันต้องเล่นหลังจาก van ฝั่งตรงข้ามถูก delete เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อย ดู delete แล้วนี่คุณก็ไล่ call ไปเลยจั่วหนึ่ง ถูก retire มี skill ถูก retire มี skill แค่นี้แล้วก็ 2,000 2,000 2,000 จาก skill ของไอ้ตัวนี้เมื่อตอน delete อ่ะแค่นี้คุณก็ตีเลย ตี บวก 2,000 เป็น 15 19 ขอ 20,000 van ตี อันนี้บวกกับเป็น บวก เป็น 15 15 19 19 29 34 เช็ค ลงนี่หรือลงนี่ก็ได้แล้วแต่อาจจะคีพลังหรือคีพลังไปเลยก็ได้เพราะว่ายังไงก็ไม่ยังไงไอเนี่ยมันก็ตีเข้า แล้วก็ข้างนี้ตีต่อ อ่ะเมื่อจบการต่อสู้กด skill retire 3 retire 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 แล้วก็ให้มือ2ใบ อาจจะให้พวกนี้ไป ให้พวกนี้ไป อ่ะอยู่ที่ว่าคราวนี้มันจะเป็น5ใบแล้ว1 2 3 4 5 6สมมติอย่างนี้ให้มืออีกใบคราวนี้อยู่ที่มือคุณแล้วว่ามือคุณน่ะเช็คได้อะไรพวกนี้มามันมี stand ขึ้นมาเยอะไหมหรือพวกเกี้ยอาจจะ stand เช็คไอ้นี่ได้อาจจะได้ stand แล้ว stand ตีไปแล้วอะไรพวกเนี้ย ก็ ถ้าคุณคิดว่า stand ยังเหลือเยอะและคุณอยากจะเสี่ยงดวง คุณก็ไม่ต้องคุณก็เก็บไอ้นี่ไว้แต่คุณพ่อจะแนะนำว่าให้ retire ไปด้วยเลยก็จะ retire 5เพราะว่า แล้วก็จะได้ call 2ซึ่งถ้าจริงๆให้คุ้มจริงๆก็คือไอ้ข้างเนี้ยมันสมควรจะเป็นตัวเริ่มหรือเป็นไอ้นี่แทน สมมติว่า retire หมด ไล่ที skill ไอ้นี่ไม่มี skill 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 มี2ตัวนี้มี skill กด run text ให้เสร็จก่อนเทคของไอ้นี่ให้เสร็จก่อน retire 5ลุก van ได้-1เหลือ2ได้ หมด skill แล้วก็2ตัวนี้เปิด top call สมมติเปิด top call คุณพ่อเคยพลาดไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเหมือนคุณพ่อ สมมติเปิด top call ได้นี่ลงหลัง บวก 5,000 อาจจะลงข้างนี้ก็ได้ หรือจะลงข้างนี้ก็ได้ อีกตัวหนึ่ง retire สมมุติว่าอย่างที่บอกนะเล่นกับคุณพ่อโชว์ให้ดูมันก็ต้องทำบุญมานะฮะ สมมติว่าเก่งจัดๆเปิดได้ไอคนนี้มา ลง โหลดเป็น delete ยัด soul หงาย dam counter blast 2เมื่อลงสนาม Vanguard เมื่อลงสนาม Vanguard ต้อง delete อยู่ โดดใครก็ได้หนึ่งคนมาลง โดดป๋อง ถ้าฝั่งตรงข้ามขึ้นอยู่เส้น5แล้วไม่ตก dam เลยเมื่อกี้กรีซกรีซบอกได้เลยว่ากรีซนะฮะ 9,000 ถ้าไม่ตก dam เลยก็ยังไงก็เข้าขอหมื่น อันนี้มันจะออกอยู่ที่15 เพราะว่าไอ้ตัวนี้ skill ให้ 2,000 จนจบ turn 15 20,000 30,000 ไม่ใช่ 17เอ้ย15 30,000 ถูกแล้ว 30,000 สองได้ถ้าได้ stand ก็ stand ปั้ง พลัง ตีอีกรอบหนึ่ง อย่างที่บอกนะ ตีอีกรอบ ถ้าขึ้น5มือแตก เห็นแล้วว่ามีอยู่มือใบสองใบ คุณพ่อแนะนำว่าถ้ามีมือใบสองใบ กิน3ทิ้งมือให้อีก3ลุก ตีอีกรอบ 30,000 ถ้าเมื่อกี้ได้ trig ลูกหนึ่งก็เป็น 35,000 ถึง 40,000 ถึง 45,000 เพราะว่าเช็คมา5ได้แล้ว เหลือ1ได้ก็เช็คไป1ได้มีโอกาสชนะ เล่นอยู่แค่นี้ดีลีทเตอร์ที่เหลือก็จะเป็นตัวเลือกที่บอกนะก็ ไอ้พวกนี้ก็บอกไปแล้วนะเป็นตัวเลือกแล้วก็กูบอนก็อย่างที่บอกไปนะว่าเมื่อในกรณีที่ไม่สามารถไอ้นี่ได้นะ delete ได้หรือ delete ไม่คุ้มไม่มีกระป๋องไม่มีตัวนู่นไม่มีกามปูไม่มีอะไรทั้งสิ้นบนมือคุณก็ใช้กูบอลมาล็อกบวกพลังบวกพลังไป แล้วก็ต้องกำเนิดกับZR ก็อย่างที่บอกนะ ZR จะคุ้มที่สุดก็คือยืนเป็นเกดอ ไม่ใช่เกดอ ยืนเป็นเกลออน แล้วมีใน soul มีเกรด3อยู่ blast 1 soul 1 delete แล้วก็ ultimate strike แค่เนี้ยก็เล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ เราไม่จะเล่นได้นะ มันข้อเสียของมัน deck เนี้ยคือหลักๆ ข้อเสียหลักของมันเลยคือ stack พลัง base พลังป้องกันของเกรด1มันค่อนข้างน้อย มันจะเป็นพลัง shield 5,000เพราะว่ามันไม่มีเกรด1 V เลย มันมีแต่เกรด1 G นะเกรด1จักรวาลเก่านะ ก็เลยทำให้พลังมันน้อยไปหน่อยแล้วก็ trigger เป็น stand เพราะฉะนั้นมันก็จะมี shield แค่10,000ขารับเราจะเหนื่อยหน่อย ซึ่งมันก็แลกมาด้วยกับการที่มันบุกบุกคือบุกหน้ามืด บุกแรง บุกเร็ว บุกบุกคือมันสามารถบุกตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามเหมือนเกรด2คุณก็มา delete แล้วก็ไล่หวดไล่หวดไล่หวดไปได้เลย นั่นเองแล้วก็ในบางกรณีอาจจะใช้เป็น force 2เพื่อที่จะ buff van เพื่อที่จะให้ van ตีแรงๆในต้นเกมได้นั่นเอง ก็ไว้ไปลองจัดดูนะครับ คิดยังไงคุยคอมเมนต์ข้างล่างได้นะใบนู้นไม่มีใบนี้ไม่มีใบนั้นไม่มีลองถามดูแต่ว่า แนะนำไปหมดแล้วแหละว่า ไม่มีไปไหนก็ใช้ไปไหนแทนก็ลองไปดูตอนที่ คุณพ่อได้ถึงก้ามปูนะลองไปย้อนไปดูก็ได้นะอาจจะพูดเร็วไปหรืออะไรยังไงลองคุยข้างล่างได้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะยาวตามระเบียบพรีเมียมนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ